สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้ไก่พามากินข้าวเด้อจ้าพี่น้อง ไก่พามากินต้มยำอันไข่ปลา เฮ็ดอูลูดอีหลีดอยู่จ้าพี่น้องเอ้ย ต้มยำแล้วใหม่ๆ เผ็ดอยู่เด้น่ะจ้า น้ำต้มยำ ไก่ตำพริกใส่ บ่ค่อยนั่นปานใด พริกป่นใส่กันพี่น้อง ต้องยังจับๆ มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้าพี่น้อง ต้มแล้วใหม่ๆ ฮ้อนๆ ไข่ปลาทะเล แกงอันใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ไข่ปลา บักนาวไก่ก็บีบใส่แล้ว จักหน่อยกันจ้ะพี่น้อง พอกินข้าวแซ่บ แซ่บทุกมื้อ เป็นวุ้นเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่ง ไก่ออกไปวางไว้หิมะข้างนอก น้ำชาเป็นวุ้น <laughs> คุณน่ะจ้ะพี่น้อง ไข่ปลา เขาเอาจานน้อยๆ โอ้ อันนี้เห็ดเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย เห็ด น้ำราด แซ่บ แต่ว่าแซ่บย้อนหยัง รถ อัน ยินเสียงรถเพื่อนบ้าน หนาวมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ไก่บ่ได้ดังไฟ ไก่ไปข้างนอกมา ก็สิได้ยินเสียงแอร์วือๆ เบิ่งจากไข่ปลา ฮ้อน เออ เอาจักโบกก่อน บ่ทันได้คัก มักแต่ต้มมันกินเล่นนะพี่น้อง ข้าวบ่ต้องหลาย พุ้นน่ะ ไข่ปลา แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บ แกงอ่อมก็แซ่บ เสียงผู้ใดมา มาต่อจ้ะพี่น้อง <laughs> เพื่อนบ้านเพิ่นว่ากดกิ่ง แฟนไก่สั่งอีหยังบ่แล้วอะ เอามาให้ เอาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยว โอ้ยเนาะ มาก็มาอีหยังยามนี้อั่น เพื่อนบ้านนี่ เงือดไหล คนกำลังแซ่บ <laughs> เพิ่นก็บ่รู้คือว่าเนาะพี่น้อง แฟนไก่สั่งเพิ่นซื้อหยังมาให้บุ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ไข่ ฮ้อน ไข่ปลา ทะเลก็นี่ละปลาทด เห็ด บู ไข่ปลาแน่นๆแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าอ้วนย้อนกินนะแต่ว่าอ้วนย้อนนั่นน้ำชาก็บ่รู้เด้อพี่น้องเอ้ยมุนอุ้ยปุ้ย ไปหาซื้อของขวัญบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องทันได้ได้ครบ กลับมาหิวข้าวฟ้าวต้มอันนี้เลย โอ้ <coughs> ขนาดหนาวๆเฮียสัตว์เลย <laughs> พี่น้อง ขนาดหนาวๆเฮียสัตว์เลยทั้งห่อนแอร์ทั้งห่อนอันซุป ทั้งน้ำชา ในหม้อก็มีอีกเด้อจ้ะพี่น้อง ไข่เน้นๆ ไก่เป็นคนบ่กินข้าวหลายตัวพี่น้อง แต่ว่าไก่แฮ่งกินกับหลาย ถ้ามักกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นหยังซั่น เป็นเส้นจั่งซั้นพี่น้อง ขนมเส้นจั่งซั้น ไก่บ่ค่อยนั่นข้าวปานใด ในระหว่างว่าถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวกับร้านนั้นข้าวอยู่ข้างกันจั่งซี้ ไก่ก็สิเลือกเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวราดหน้าไปจั่งซั้นพี่น้อง หมกก็สิแซ่บเนาะ หมกไข่ปลา กล้องคือมืด <laughs> เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็แจ้ง สงสัยเป็นวับๆ แวมๆ นำไฟข้างหลัง ไฟทีวี เห็นบ่ ยามจอทีวีมืด กล้องก็มืด แปลก ได้เปลี่ยนทางนั่งไป ปกติก็สินั่งทางนี้จ้ะ แล้วก็ถ้ามันกินบ่ถ่ายคลิป ไก่ก็สินั่งทางขวา ไก่ก็สิเบิ่งทีวีพร้อม อันนี้นั่งหันหลังให้ทีวี เพราะว่าหยัง อันนั้น ถ้ามันนั่งอันสะไปเบิ่งทีวีได้ก็ตาสิงเที่ยวเบิ่งแต่ทีวีเลย <laughs> พี่น้อง คักขนาด โอ้แซ่บ คลิปนี้ก็โดนแล้วเนาะจ้า จากที่ไก่กินเป็นนั่นกับข้าวจักหน่อยไก่ก็สิกินเป็นกับแกล้ม บ่เหลือเด้อนะจ๊ะพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่ได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายจ้า <laughs> เพื่อนเพื่อนบ้านก็เที่ยวมาพี่น้อง